วันนี้เราจะคุยกันเรื่องความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหมครับ ขอถามพวกเราว่าในชีวิตประจำวันเนี่ย เคยใช้ความคิดสร้างสรรค์กันบ้างไหมและในความรู้สึกของพวกเรามันคืออะไรความคิดสร้างสรรค์
ครับผมตัวผมเองเรียนคณะสถาปัตย์ครับผมก็จะได้มีโอกาสค้นหาไอเดียใหม่ๆบ่อยครั้งอยู่แล้วครับผมแต่ที่อาจารย์ถามว่าความคิดสร้างสรรค์คืออะไรเนี่ยผมคิดว่ามันคือการต่อยอดรากฐานความคิดเดิมๆเพื่อให้ได้สิ่งใหม่ๆเกิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาครับ
ความคิดสร้างสรรค์สำหรับหนูนะคะอาจารย์ หนูคิดว่ามันเป็นการผสมผสานทุกอย่างรวมกันค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ จะต้องเป็นการต่อยอดจากความคิดเดิมค่ะอาจารย์ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยให้มันก้าวไกลมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับความคิดสร้างสรรค์ในมุมมองของหนูนะคะก็คือสิ่งที่แปลกใหม่ค่ะโดดเด่นแล้วก็แตกต่างค่ะที่สำคัญเนี่ยเวลาที่ใครๆเห็นผลงานเรานะคะก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันเจ๋งอะค่ะ
เป็นคำตอบที่ดีนะจริงๆส่วนตัวผมไม่ค่อยจะคิดเท่าไหร่ว่ามันคืออะไรนะ เวลามันเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นแต่ อันหนึ่งคือมันเป็นการหาทางออกหรือ ตอบโจทย์อะไรบางอย่างที่เราเผชิญอยู่ สมมติว่าถ้าเราเป็น นักธุรกิจเงี้ยมันก็ต้องหาคำตอบให้กับเป้าหมายอะไรบางอย่างที่ท้าทายเราซึ่งบางทีมันคืออุปสรรค108เวลา มันเกิดคำตอบหรือในรูปของความคิดอะไรเงี้ยมันก็จะมาของมันเอง การต่อยอดผมก็คิดว่ามันก็ มีส่วนแต่ว่า เวลาเรา ความคิดเกิดความคิดสร้างสรรค์เนี่ยบางทีเราไม่ได้จงใจ ไปคิดทบทวนอะไรหรอกว่าความคิดเดิมๆของเราเป็นอะไรหรือความคิดของคนอื่นเป็นอะไรบางที คำตอบมันก็มาทั้งดุ้นของมันเอง
ค่ะจากเมื่อสักครู่นะคะที่อาจารย์ได้บอกเนี่ยว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยคือการต่อยอดหรือว่าการ เพิ่มมูลค่าค่ะอยากจะถามอาจารย์ค่ะว่าไอกระบวนการที่ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันมีกระบวนการอะไรบ้างคะ
เมื่อกี้ที่บอกแล้ว กระบวนการเนี่ยไม่เคยวิเคราะห์มัน แต่พอมันเกิดความท้าทายหรือ อุปสรรค หรือปัญหา หรือเราจะเรียกมันว่าโจทย์ก็ได้อะไรบางอย่างเนี่ย เราก็แสวงหาคำตอบ บางที นั่งคิดนั่งคิดมันก็ไม่ออกนะ บางที อยู่เฉยๆมันก็มาเองมุมมองของผมเนี่ยคิดว่าความคิดสร้างสรรค์มันเป็นการหา solution อะไรบางอย่างมากกว่า อย่างสมมติว่า เราถูกขังอยู่ในห้องประตูหน้าต่างปิดหมดเลยอะไรเงี้ย เราก็ต้องหาช่องทางออกทางใดทางหนึ่งมันก็ เป็นสถานการณ์ที่บีบบังคับให้เราต้องคิดอ่ะหรือไม่งั้นเราก็คงต้องนั่งอยู่เฉยๆในนั้นนะ พอมันเกิดความ คิดที่เป็นคำตอบ หรือ solution ที่ดีที่ตอบโจทย์ก็คือ เราอาจจะเจออะไรบางอย่างที่ทำให้เรางัดหรือ เปิดหรือเจาะช่องอะไรออกไปจากห้องนี้สมมติว่าเราถูกขังอยู่หรือยิ่งโดยเฉพาะอย่างนี้ถ้าเกิด ไฟไหม้แล้วติดอยู่ในห้องคนเดียวมันก็ยิ่งบีบคั้นใหญ่เลยสถานการณ์ ผมคิดว่าคำตอบมันก็มาของมันเองอ่ะ
อย่างที่บอกครับอาจารย์ว่าผมเนี่ยจะเรียนมาทางด้านศิลปะอยู่แล้วก็จะได้มีโอกาสฝึกฝนทางด้านความคิดสร้างสรรค์บ่อยครั้งอยู่แล้วแต่สำหรับเพื่อนๆครับอาจารย์ที่ไม่ได้เรียนมาทางด้านนี้เลยเนี่ยจะได้มีโอกาสฝึกฝนความคิดสร้างสรรค์ยังไงบ้างครับอาจารย์
คือผมคิดว่าการเรียนศิลปะกับความคิดสร้างสรรค์มันคนละเรื่องกัน ว่าการเรียนศิลปะบางทีมันก็เป็น ความชำนาญหรือ ทักษะอะไรอย่างหนึ่ง ซึ่งหมายถึงว่าถ้าเราวาดรูปเป็นเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าเราสร้างสรรค์นะ บางทีการวาดรูปมันก็เป็นการก๊อปปี้ได้เหมือนกันก๊อปปี้จาก ธรรมชาติก๊อปปี้จากของจริงหรือโมเดลหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผมกลับคิดว่าตรงกันข้ามกับความเชื่อของคนทั่วไปว่าคนเรียนศิลปะมีความคิดสร้างสรรค์บางทีคนเรียนศิลปะไม่มีความคิดสร้างสรรค์และคนที่ไม่เรียนศิลปะกลับมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าอันนี้เป็นไปได้ เพราะผมเห็นว่านักธุรกิจหลายๆคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขามีความคิดสร้างสรรค์แต่มันไม่ได้เขาอาจจะวาดรูปไม่เป็น แต่เขาสามารถจะคิดไอเดียอะไรใหม่ๆได้ถ้าจะตอบว่าเราทำอย่างไร ถ้าไม่ได้เรียนศิลปะมาจะให้มีความคิดสร้างสรรค์ ก็แปลว่าไม่จำเป็นต้องเรียนแต่ไม่จำเป็นต้องเรียนศิลปะ แล้วก็ไม่จริงๆก็ แค่ต้องเข้าใจว่าความคิดสร้างสรรค์มันคือการเปิดสมองให้มีพื้นที่โล่งแล้วก็เพื่อที่จะรับไอเดียใหม่ๆ แล้วก็ไม่ได้ยึดติดของเดิมแต่ว่า อาจจะอย่างที่น้องพูด อาจจะเป็นการต่อยอด จากของเดิมแต่ มักจะต่อยอดโดยเราไม่รู้ตัว คือสิ่งที่เราอ่านเห็นหรือซึมซับมามันเกิดขึ้นมาในอดีตแต่เวลาไอเดียที่สดใหม่เกิดขึ้นเนี่ย มักจะเกิดขึ้นเองโดยที่ เราจับแพะชนแกะ มันก็คือการต่อยอดนะแต่มันไม่ได้เป็นการคิดแบบ เอา1มาบวก2บางทีมันอาจจะเห็นภาพอะไรเกิดขึ้นในหัว แต่ถ้าเราวิเคราะห์ภาพที่เกิดขึ้นในหัวนั้นเราถึงจะรู้ว่าอ๋อมันคือการต่อยอดอะไรบางอย่างที่เราได้เคยเห็นมาในอดีต หรืออาจจะเคยเห็นของคนอื่นทำแต่เราดัดแปลงมันในบางทีภาพที่เราเห็นหรือเป็นคำตอบเนี่ยมันก็ เกิดขึ้นมา เฉยๆโดยที่เหมือนกับไม่มีที่มาที่ไป แต่ถ้าจะวิเคราะห์ที่มาที่ไปมันก็วิเคราะห์ได้แต่ผมคิดว่าไม่สำคัญเท่าไหร่ ที่จะมาวิเคราะห์ว่ามันมาได้อย่างไรนะ บางทีความคิดสร้างสรรค์มันมาแล้วเราก็ ผมไม่เคยวิเคราะห์มัน ว่ามันมาได้ยังไงอะไรเงี้ย
อาจารย์คะตอนนี้นะคะเราจะได้ยินคำว่าธุรกิจสร้างสรรค์กันอยู่บ่อยๆค่ะอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคำคำนี้บ้างคะ
คือธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ย หรือไอเดียธุรกิจ ที่ดีต้องมีความคิดสร้างสรรค์หรือมีความครีเอทีฟคำว่าครีเอทีฟก็คือความแตกต่างนั่นเองแตกต่างจากคู่แข่งแตกต่างจากที่เคยเป็นมาแต่ไม่ใช่แตกต่าง 100% ทั้งดุนมันอาจจะเป็นการพัฒนาการหรือการต่อยอดแบบที่ต้องตอบโจทย์ชีวิตประจำวันของ consumer ของผู้บริโภคให้ได้
สมมุติว่าถ้าผมหรือใครก็ตามครับที่จะทำธุรกิจอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเราจะมีวิธีการเอาความคิดสร้างสรรค์มารวมกับธุรกิจนั้นได้ยังไงบ้างครับอาจารย์
ผมก็เสนอว่าตั้งโจทย์ให้ชัดก่อน นะว่า เราอยากจะทำธุรกิจ แนวไหนอะไรที่มันเป็นไปได้คำว่าบูรณาการผมคิดว่า จริงๆมันก็คือการต่อยอดแต่ว่า บางเรื่องมันเป็นศาสตร์ หมายความว่าบูรณาการอย่างจงใจ เอา A บวก B บวก C อะไรเงี้ยแต่บางทีความคิดสร้างสรรค์ มันก็ไม่สามารถจะคิดอย่างจงใจได้บางทีไอเดียที่เจ๋งที่สุดเนี่ย ไม่ได้วิเคราะห์อะไรหรอกมัน เดินเดินอยู่เดินชิวๆอยู่หรือขับรถอยู่หรือแบบ ตื่นมาปุ๊บก็นึกออกอะไรเงี้ย แต่การเอา A บวก C มักจะเกิดขึ้นที่หลังนะ มักจะว่าอ๋อพอเราเกิดไอเดียแรกแรกเริ่มที่มันเจ๋ง อาจจะเห็นเป็นภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ เราค่อยเอา A บวก C ค่อยบูรณาการอย่างจริงอย่างสมมติว่า เราเป็น นักประดิษฐ์ซึ่งผมคิดว่านักประดิษฐ์มันก็ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นะ เราจะเห็นภาพว่า เห็นสิ่งของบินได้อย่างเงี้ยแต่มันอาจจะแบบว่าอาจจะไม่ใช่ปีกแบบนกก็ได้ใช่ไหมอาจจะไม่ใช่เป็น เครื่องยนต์แบบเครื่องบินก็ได้แต่ว่ามันอาจจะเห็นภาพอะไรบางอย่างในหัว แต่ถ้าเกิดเราเป็นนักประดิษฐ์ เราอาจจะค่อยไปดูคิดที่หลังว่าแล้วเทคโนโลยีอะไรมัน จะเป็นไปได้ภาพตรงนั้นอาจจะเป็นภาพที่สุดยอดแล้วก็แตกต่าง อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของไอเดียอะไรบางอย่าง คือผมก็เชื่อว่าแบบ ก่อนมนุษย์ จะประดิษฐ์เครื่องบินได้เนี่ยมันก็คงเห็นภาพ ว่าตัวเองบินได้แบบนกอะไรประมาณนี้นะมันต้องมีภาพอะไรก่อนเทคโนโลยีมันถึงตามมา
ค่ะอาจารย์คะความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมีความสำคัญกับโลกธุรกิจอย่างไรบ้างคะ
ความสำคัญของความคิดสร้างสรรค์สำคัญมากก็ ความคิดสร้างสรรค์นี่มัน ต้องเกิดก่อนอ่ะมันพอเกิดไอเดียดีๆขึ้นแล้วนำไป พิสูจน์ทดลองในอะไรต่างๆมันถึงจะเกิดเป็นนวัตกรรม แต่ นวัตกรรมนี่คือเป็นอะไรที่มันจับต้องได้ แต่ความคิดสร้างสรรค์จริงๆแรกเริ่มเนี่ยมันจับต้องไม่ได้นะแต่ความคิดสร้างสรรค์ก็คือต้นทางของนวัตกรรม หมายความว่าต้องเกิดความคิดก่อน แล้วจึงจะเกิดเป็นนวัตกรรม หรือเทคโนโลยี นะฮะ เราจะสังเกตว่าอย่างเทคโนโลยีสมัยใหม่เช่นมือถืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันรวม ศาสตร์หลายๆอย่างอยู่ในนั้นแล้วก็ผมในนั้นอ่ะ รวมไปถึงแอปพลิเคชันอะไรต่างๆซึ่งครีเอทีฟมาก คนคิดอะคิดได้ครีเอทีฟมาก แต่คือมันไม่ใช่ เขาก็มีสิทธิ์มาต่อยอดความคิดของเรา ถ้าความคิดของเราไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ไว้เป็นเขาเรียกว่า intellectual property หรือทรัพย์สินทางปัญญานะ ตรงนี้ก็สำคัญ ตรงนี้เป็นมูลค่าเพิ่มของธุรกิจที่เห็นชัดมาก ถ้าจะไปตอบคำถามที่ถามมาตอนต้นๆเกี่ยวกับการเพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจ หรือสินค้า ก็คือ ทรัพย์สินทางปัญญา นะฮะเมื่อมันมีค่าแล้วก็ต้องจดลิขสิทธิ์ไว้อะไรเงี้ย จากความคิดสร้างสรรค์อันหนึ่งที่สำคัญก็เกิดเป็นความคิดสร้างสรรค์อื่นๆ Product ใหม่ๆจะเกิดขึ้นได้ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ ถ้าธุรกิจขาด Product ใหม่ มันก็ ขาดตัวที่จะมา สร้างรายได้ให้แก่ธุรกิจในอนาคต เพราะว่า Product ปัจจุบัน Product มันมี Life Cycle หรือมีอายุของมันอ่ะ บางทีโอ้คนใช้เบื่อแล้วหรือเทคโนโลยีมันล้าละแล้วก็ต้องคิดอะไรใหม่ การที่จะคิดอะไรใหม่ได้ก็ต้องเริ่มที่ความคิดสร้างสรรค์เสมอ
สุดท้ายครับผมอาจารย์อยากให้อาจารย์ฝากถึงเพื่อนๆนักเรียนนักศึกษาแล้วก็รวมไปถึงผู้ประกอบการใหม่ๆด้วยครับให้เห็นถึงความสำคัญของความคิดสร้างสรรค์ครับผม
แน่นอนละ คนเราส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยกล้าเสี่ยง หรือบางทีก็จะยึดในอาชีพอะไรที่ พ่อแม่อยากให้เราเป็นแต่สมัยนี้อาจจะน้อยลงอะไรเงี้ยนะหรืออาชีพที่เราคิดว่าหางานทำได้ไม่ตกงานอะไรเงี้ยนะหลายๆอาชีพก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์น้อยกว่า อาชีพอื่น ไม่ได้หมายว่าเราจะต้องไปทำอะไรที่สร้างสรรค์ตลอด แต่ว่า เราก็ต้องถามตัวเราเองว่า เรายึดติดกับรูปแบบหรืออะไรแค่ไหน การเรียน business หรือธุรกิจเพื่อไปหางานทำผมคิดว่าก็ไม่ได้สร้างสรรค์อะไรเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ว่ากันความคิดสร้างสรรค์มันอาจจะเกิดขึ้น วันใดวันหนึ่งก็ได้มันอาจจะไม่จำเป็นต้องเกิดวันนี้เดี๋ยวนี้ แต่ถ้าเราเป็นคนที่อยู่ในกรอบ แล้วก็ไม่กล้าเสี่ยงอะไรเลยหมายถึงว่าไม่กล้าทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ อะไรเงี้ยนะ มันก็เหมือนตีกรอบให้ตัวเองไม่มีทางที่จะมีความสุขใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ หรือถึงแม้จะมีความคิดสร้างสรรค์มันก็ไม่เบิกบาน มันก็ผมก็คิดหมายถึงว่ามันไม่เบ่งบานออกมาเพราะว่ามันสิ่งแวดล้อมมันไม่เหมาะสม มีอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งไม่ค่อย มีใครพูดแต่ว่า ผมก็คิดว่ามันก็อาจจะ เป็นขั้นตอนซึ่งคนมองไม่เห็นแต่ว่า ผมเชื่อว่าความคิดสร้างสรรค์มักจะเกิดขึ้นจากสเปซหรือพื้นที่ว่างในสมอง คือเกิดจากความเงียบ ความคิดสร้างสรรค์ที่แท้จริงจะเกิดจากตรงนั้นถ้าเราคิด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 บางทีมันคิดอะไรไม่ออกอ่ะ มันก็แบบวนอยู่ที่เดิมหรือเป็นการ เลียนแบบความคิดของคนอื่นหรือของตัวเอง ในอดีต แต่ความคิดที่ใหม่สดมักจะเกิดจากพื้นที่ว่าง ในสมองที่ ไม่ได้ตั้งใจคิดอะไรมันก็มาเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดคิดคิดแล้วคิดไม่ออกไม่ต้องไปห่วงมัน ถ้ามันจะมามันก็มามันเองจากการที่เราสนใจจากการที่เราเปิดหูเปิดตาผมเชื่อว่ามันมักจะเป็นเช่นนั้น